3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อท่านทานอาหารวันละ1มื้อติดต่อกันทั้งสิ้น 30 วันนะครับ ถามว่าทำไมต้อง 30 วัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับ ท่านทำสิ่งใดนะครับ ตั้งแต่ 21 วันขึ้นไปจนถึงประมาณ 30 วันเนี่ยนะครับ ท่านจะทำมันเป็นนิสัย เมื่ออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นนิสัยนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของท่านนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองครับ คราวนี้การทานอาหารวันละมื้อเนี่ยผมบอกเลยครับเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านสุขภาพดีสุดๆครับ เพราะอะไรครับ การทานวันละมื้อหรือที่เรียกว่า one meal a day เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำ intermittent fasting การทานสลับหยุดทานนั่นเอง ซึ่งมีการวิจัยรองรับมากมายว่ามันทำให้สุขภาพดีขึ้นแบบสุดๆครับ โอเคครับ แล้วมาดูกันครับว่าข้อแรกที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ นั่นก็คือท่านจะหิวน้อยลง ทานจุบจิบน้อยลง น้ำตาลในเลือดคงที่นะครับบางคนบอกเฮ้ยมั่วหรือเปล่าหมอ กินวันละมื้อมันต้องหิวมากขึ้นดี ต้องบอกงี้ฮะบอกว่าในช่วง 3 วันแรกผมบอกเลยยังไงท่านต้องหิวมากขึ้น เพราะท่านไม่เคยทำมาก่อนไง แต่ถ้าท่านเคยทำมาก่อน เช่นทำ IF 12/12 หรือ 16/8 หรือ 18/6 อะไรแบบนี้นะครับนิดทีละนิดแล้วไปทำ one meal a day ตอนสัปดาห์ที่ 3 ประมาณนี้เป็นต้น แบบนี้จะไม่หิวจะง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาถึงกระโดดลุยเลยทำ one meal a day เลยนะครับ ก็จะหิว 3 วันแรกแต่วันที่ 4 จะดีขึ้นไม่ต้องห่วงนะครับ และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทาน low carb diet ketogenic diet ร่วมด้วย แบบนี้จะหิวน้อยครับ เพราะน้ำตาลในเลือดของท่านจะสวิงไม่มากนะครับ สุดท้ายครับฮีโมโกลบิน A1C ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าภาวะเบาหวานน่ะท่านเป็นหรือไม่เป็นแย่หรือไม่แย่เนี่ยจะต่ำลงนะครับ มีนักเรียนในคลาสท่านหนึ่งนะครับ ตอนก่อนเข้าฮีโมโกลบิน A1C 8 น้ำตาลในเลือดนี่เยอะมากเลือดนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ แต่ผ่านไปประมาณสักเดือนครึ่งนะเดือนครึ่งเนี่ยนะครับ ตอนนี้ฮีโมโกลบิน A1C ครับ 5.5 แทบจะเรียกได้ว่า โอ้โห เหมือนคนปกติอ่ะ นี่คือค่าฮีโมโกลบิน A1C ที่แทบจะเรียกได้ว่าปกตินั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกงี้ฮะ ผู้ป่วยเบาหวานนะครับ จะทำ OMAD หรือ One Meal a Day ควรมีแพทย์ดูแล อย่าทำเองนะครับ ถ้าทำเองก็แนะนำให้ IF 12/12 14/10 16/8 เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเกิดทำ one meal a day บางทีน้ำตาลตกถ้าไม่มีคนดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายระมัดระวังนะครับทำอะไรต้องมีความรู้อย่ามั่วนะครับ โอเค ข้อที่2นะครับ ร่างกายท่านจะเผาไขมันตลอด 24 ชั่วโมง ถามว่าเพราะอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานบ่อยมื้อเขาเรียกทานวันหนึ่ง3มื้อ4มื้อ5มื้อเนี่ยอาหารเข้าปากปุ๊บร่างกายนี่หยุดเผาไขมันทันทีนะครับ แล้วเวลาอาหารเข้าปากไปเนี่ยเขาจะใช้เวลาการเผาผลาญน้ำตาลทั้งหมดที่กินเข้าไปเนี่ยประมาณ 4 ชั่วโมงไม่ว่าท่านจะกินมากกินน้อยเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 4-6 ชั่วโมง ต้องเผา มันจะไม่เผาไขมันเลยช่วงนี้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งท่านกิน 3 มื้อนะครับ โอกาสที่ร่างกายจะเผาผลาญไขมันน้อยมาก น้อยมากนะครับ แต่ถ้าท่านทานวันละ 2 มื้อนะครับ การเผาผลาญไขมันก็จะมากขึ้น และถ้าท่านทานวันละมื้อเนี่ยนะครับ ใน 24 ชั่วโมงนะครับ ท่านจะเผาผลาญไขมันมากกว่า 20 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ซึ่งไขมันที่เผาเนี่ยไม่ใช่แค่รอบเอวของท่านนะครับ มันจะไปเผาไขมันที่ตับ มันจะไปเผาไขมันที่หลอดเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสมอง เลี้ยงหัวใจ เลี้ยงไต เพราะฉะนั้นโรคหัวใจ โรคไต โรคตับเนี่ยจะลดลงอย่างคาดไม่ถึง รวมทั้งท่านแบบหุ่นดีแบบสุดๆนั่นเองครับ มาต่อกันที่อย่างที่ 3 ที่จะเกิดขึ้นนะครับ นั่นคือเซลล์ในร่างกายท่านแข็งแรงขึ้นครับ ภูมิคุ้มกันของเซลล์จะยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนะครับ การอักเสบของเซลล์จะลดลงต่ำลง ผมบอกเลยว่าเหลือเชื่อมากๆ เพราะอะไร ท่านทราบไหมครับว่าใน 1 ปีที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ 365 วันนะครับ เซลล์ของร่างกายเรานะฮะเปลี่ยนไปทั้งหมด 90% นะครับ และไอ้เซลล์ที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ยนะครับ ท่านอยากให้มันเป็นเซลล์ที่ดีหรือเซลล์ที่แย่ล่ะ ถ้าท่านอยากให้มันเป็นเซลล์ที่ดีเนี่ย ร่างกายควรจะเกิดภาวะที่เรียกว่า autophagy คือกลืนกินเซลล์เก่าสร้างเซลล์ใหม่ ซึ่งเมื่อไหร่ล่ะร่างกายจะเกิดภาวะ autophagy ก็เมื่อท่านทำ IF นะครับตั้งแต่ 16/8 ขึ้นไป และถ้ามันจะเกิดขึ้นเยอะๆเลย ก็คือทำ one meal a day นี่แหละครับ ก็คือทานวันละมื้อนั่นเองนะครับ ซึ่งเซลล์ที่เกิดใหม่ 90% เนี้ยภายใน 1 ปีเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นมาก จะมีการอักเสบที่ต่ำมากนะครับ แข็งแรงมากๆ ลดเสี่ยงมะเร็งมากๆนะครับทำให้ท่านมีชีวิตยืนยาวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากมีชีวิตยืนยาวนะครับ ลดเสี่ยงโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันหลอดเลือดนะครับ ท่านอยากหุ่นดี ร่างกายเผาผลาญไขมันตลอด 24 ชั่วโมง ผมแนะนำครับ one meal a day ติดกัน 30 วัน ลองดูครับ ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปครับ